สวัสดีครับผม อายุกับทีมงานครับป่าสนครับหรือว่าคริสดิน ดัมซิ่งดินระเบิด นี่ อัดเต็มเต็มกองครับไปแล้วพี่น้อง เอาวนซ้ายวนขวาเข้ามา พี่โมจัดให้มีวันนี้มีอีซูซุนะครับ มาลงฝูงมาครับลงฝูงมา นอกนั้นเขามีแต่ฮีโน่ อ่า นี่นี่ของอบตชิน สีแดงแรงฤทธิ์ มันก็บอกว่าทุกโขลกกับสีแดง อืม เปิดบ่อห้าไร่นะครับใครต้องการที่จะถมดิน นะครับ ติดต่อเราได้นะครับเป็นไร่เหมาก็เหมานะครับเป็นเที่ยวก็จัดให้ได้นะครับ ตามใจชอบลูกค้านะครับอยากได้เป็นเที่ยว หรือว่าอยากได้เป็นงานเหมา ต่อรองหรือว่าคุยราคากันได้ ตามระยะทางนะครับไกลๆ นี่นะครับบ่อเรามีอยู่ห้าไร่นะครับตรงนี้ห้าไร่ เดี๋ยวเราจะเปิด เปิดบ่อเลยครับ เดี๋ยวเอาปลาบึกมาลง เดี๋ยวเราจะทำเป็นบ่อ อะไร บ่อปลา นี่ เดี๋ยวเอาปลาบึกมาลงพวกปลาสวาย ปลานิล เน้นปลากินพืช นี่เอามาลงนะครับแล้วก็ เป็นบ่อเอาไว้ลงเซียนแห นะครับเซียนแหก็เตรียมตัวเลยครับ ตอนนี้เรา ขุดขายก่อนครับขุดดินขายก่อน โอ้ลั่นลั่นร้อยเก้าห้า อัดเต็มกล่องใส่คอกนะครับงานเหมา นี่ก็ม่วงน้อย นะครับ อันนี้ก็เข้ามาอยู่ใน สังกัด หรือว่าทีม งานป่าศูนย์เต็มระบบแล้วครับ นี่เปลี่ยนมือแล้วครับ จากบอยเสียบอย นี่กลายมาเป็นของเสียคริส นี่ซื้อเข้า สังกัดหมดแล้วนะครับ อันนี้หลังจากที่เราไป วิ่งงานหลวง นี่เพิ่งได้ออกงานอีกนะครับนี่ ทีมโม่เรา นี่งานหลวงนะครับถ้าได้ขุดดินแบบนี้นี่ก็ โอเคอยู่นะครับ ปัญหานี่ไปเจอดินสมอง นี่ เจอดินแบบนี้สบายๆอัดกล่องได้ นี่ทีมงานเราทำงานมาตรฐานอยู่แล้วครับ ไม่มีอู้นะครับ นี่อัดกล่องเลยครับงานเหมาครับ ไม่เบรกจะไปเดกอะไร สโลแกน ตอนนี้การ สู้รบนะครับใน สภาวะสงครามสงบสองสามวัน นี่เราก็นี่มาลุยงานกันต่อ ไม่รู้ว่า จะยิงกันอีกตอนไหนเราไม่รู้นะครับแต่ว่าเราทำงานก่อนครับ นี่อัดเต็มกล่องครับ ไหวไหมม่วงน้อย แหม ลั่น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  วนกันพอดีครับ วิ่งระยะทางสามกิโลหรือว่าสี่กิโล ขาไปขากลับอีกสี่เป็นแปด นี่วิ่งลัดยางอย่างเดียว ส่วน คนขับแมคโครนะครับ เหมือนเดิมอาจารย์จักร นี่ขับรถเก่า มาใหม่ๆให้ขับเจ้ามักไฟ นี่ลองดูก่อนครับลองดู ลองดู ว่า จะเรื่องมากไหม นี่ลองเจ้ามักไฟได้หนึ่งฤดูกาล นี่ก็เลยตัดสินใจออกรถใหม่ให้ครับเลยครับ อืม นี่ ทำงานนะครับถ้า ลุยไปด้วยกันเนี่ยไม่กลัวนะครับนี่ลูกพี่ ใจถึงเหมือนกันนะครับถ้าลูกน้อง โอเคลูกพี่ก็โอเค นะครับ คันนี้ไม่ไม่ได้ใส่คอกนะครับ พรุ่งนี้น่าจะใส่ เพราะว่ามันจะได้ไม่หล่นตามทาง อันนี้ขับโดยสาวจอยนะฮะนี่ รถที่ ขับประจำ นี่เอาไปขับอยู่ที่โคราช ไปเสีย ยังไม่ได้เอามาซ่อม อันนี้ก็ให้มาขับคันนี้รอไปก่อนครับ นี่ จวดนะครับจวดทั้งวันเลยครับรถใหม่ ส่วนอาจารย์แยบนะฮะอาจารย์แยบเอาเจ้าร้อยสามสิบนะครับโคมาสุนะครับ ไปรับงานเหมารายวันครับ ไปตัก ผักตกชวา นะครับ สองวัน นี่ งานเวลามันจะเข้านี่เข้าพร้อมกันเลยครับนี่ นี่วิ่งดิน งานเหมางานชั่วโมงเราทำหมดนะครับ เอาจอย แม่ ยังแรงอยู่นะครับคันเก่าเรา นอกนั้นมีแต่ใหม่นะครับเก่าคันเดียวครับแต่เดี๋ยวเราจะโมดิฟายให้ใหม่ เดี๋ยวไปเก็บสีใหม่เดี๋ยวก็ใหม่เหมือนกันหมด ถมหนึ่งไร่นะครับถมหนึ่งไร่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเจรจากันอีกนะครับ เจ้าของบอกว่าขอลองก่อนสักไร่หนึ่ง สูงหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งไร่หนึ่งเมตร สามวันน่าจะจบ นะครับสามประมาณสองวันครึ่ง จบแน่นอน แน่รถใหม่เบาปิวเลยครับเวลาขุด เนี่ยจวดจวด ดินขุดง่ายครับไม่แข็งไม่ นี่นะครับนี่เอาไปงานเหมานะครับใส่อัดกล่องนะครับเต็มเต็ม ใส่คอก แล้วก็อัดเต็มเลย เอาไป เอา เอาคลิปนี้ฝากทีมงานด้วยนะครับผม นี่จานจักแต่งทางให้แล้ว ใครอยากถมที่นะครับติดต่อมาเลยครับ ศูนย์แปดสองครับแปดหกเก้าหกสองหกสามนะครับ สวัสดีครับ